ครับลำโพง Marshall Acton 3 ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงที่เพิ่งออกมานะครับเป็น gen ใหม่ล่าสุดเลยนะครับต่อจาก Acton 1 Acton 2 และมาถึง Acton 3 ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลำโพงมือ 2 นะครับสภาพมีริ้วรอยบ้างครับเล็กๆน้อยๆนะครับไม่น่าเกลียดนะครับ นี่ครับปุ่มปรับเสียงนะครับเพลทสีทองนะครับสวยงามมากครับ ด้านข้างนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับแผ่นเพลทเหล็กข้างหลังนะครับสวยงามมากๆครับ ข้างใต้นะครับไม่มีอะไรนะครับให้สะดุดตานะครับ นี่นะครับถ้าใครจะซื้อมือหนึ่งนะครับตอนนี้ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับตอนนี้มือหนึ่งนะครับถ้าเราซื้อใหม่เลยนะครับ 12,900 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับผมขายเพียงนะครับ 7,490 บาทเท่านั้นครับส่งแบบมีรับประกันทั่วประเทศนะครับ120 บาทเท่านั้นครับทุกคนนี่นะครับ สวยมากครับวางเป็นเครื่องประดับบ้านนะครับหรือว่าในร้านกาแฟนะครับ ขนาดเล็กขนาดกลางนี่เอาอยู่สบายๆนะครับเสียงน้องเพราะมากครับและวางไว้ตรงไหนนะครับไม่มีอายใครแน่นอนครับสวยหรูดูแพงครับ Marshall Acton 3 ตัวนี้ครับ ครับแล้วลำโพง Marshall Acton 3 ตัวนี้นะครับมาพร้อมกล่องสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมนะครับใบรับประกันออนไลน์นะครับถึงวันที่1กันยายนนะครับเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับถึงวันที่1กันยายนครับเรียกว่ามีประกันหลายเดือนนะครับให้อุ่นใจเลยครับซื้อไปฝากใครนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับนี่ครับกล่องสวยจริงๆครับ